ครับด้วยความเคารพท่านบัญญัติ ท่านประวิตรท่านพันธกรและคุณป้านิพาพิงสุรการนะครับ ครับวันนี้ผมก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวซีฟ้าทุกคนนะครับครับ ผมก็เป็นนักการเมืองมาเมื่อท่าน ในบ้านว่าครับเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาเป็นเวลา30 ปีและก็ได้มีการชักชวนจากท่านบัญญัติให้มาเป็น สมัครผู้แทนราษฎรในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ครับ การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีความแตกต่างกับ การเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเพราะว่าเมื่อผมบอกชาวบ้านทุกคนว่า ตอนที่ผมเป็นสมาชิกสภาจังหวัดนั้นผมอยู่ในกรอบผมด้วงครับ ไม่สามารถที่จะออกไปหาปลาตัวใหญ่ๆไม่พอพี่น้องในจังหวัดสุราษฎร์ธานีบริโภคได้ดังนั้นเมื่อผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งถือว่าเป็นออกทะเลใหญ่นะครับ ก็ได้ไปหาปลามาให้พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและชาวอำเภอพุนพินในเขตที่ผมรับผิดชอบคือพุนพินเชียนซาบ้านนาและคีรัตซึ่งเขตไม่ตอนนี้นะครับก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นพุนพิน คีรัตตากุลนะครับการทำงานของผมนะครับใน4 ปีที่ผ่านมาที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มอบ ความรับผิดชอบให้ผมได้ไปทำหน้าที่แทนในสภา ผู้แทนราษฎรนะครับผมก็ได้ไปปรึกษาหารือกับท่านรัฐมนตรี เกษตรคือพี่ต่อหรือว่าเฉลิมชัยศรีอ่อนของเราครับได้มาทำประตูน้ำให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลตาข้ามอำเภอพุนพิน เกี่ยวกับ ผักแหล่งย่อยนะครับซึ่งตรงนั้นเขาจะทำส่งโลตัสและก็ส่งแมคโครเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าตรงนั้นน้ำทะเลนุ่นแล้วก็เป็นน้ำกร่อยดังนั้นผมก็ได้ประสานงานกับทางเลขาได้มาทำประตูให้ประตูน้ำให้กับพ่อพี่น้องชาว อำเภอพุนพินในการพักแหล่งย่อยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างครับที่ผมได้ทำครับก็เกี่ยวกับที่ทำกินของชาวบ้านที่ตำบลบางอ้อนนะครับเพราะว่าประชาธิปัตย์มีนโยบายที่แน่นอนนะครับว่า4 ปีจะ1 ล้าน แปลงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่จะต้องมีออกโฉนดให้นะครับ เมื่อผมได้ประสานงานเกี่ยวกับที่ทำกินของตำบลบางอ้อนนะครับเกี่ยวกับที่สปกก็มาใช้ป่าไม้ก็มาใช้เป็นที่ว่างครับชาวบ้านไม่ได้รับสิทธิในการที่จะได้ทุนมีทางการเกษตร เมื่อมีการ ประกันรายได้ก็ไม่สามารถที่จะได้เพราะว่าไม่มีสมุดเขียว เพราะว่าเป็นที่ว่างเปล่าดังนั้นนะครับผมก็ได้ติดต่อทางเลขา เฉลิมชัยศรีอ่อนได้มาพบปะพ่อแม่พี่น้องกับชาวตำบลบางอ้อนในครั้งนั้นตอนนี้นะครับก็ได้ดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับ ที่ดินในตำบลบางฮอนอยู่แล้วครับครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่พวกเราได้ทำให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่พ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างเพราะว่าการทำงานของเรานะครับเราไม่สามารถที่จะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนรู้ได้ดังนั้นนะครับเมื่อพ่อแม่พี่น้องเลือกพวกเราชาวประชาธิปัตย์เข้าไปครับพวกเราจะทำงานครับให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับไม่ว่าจะเล็กน้อยเราทำได้หมดครับดังที่ สโลแกนของพรรคนะครับว่าทุกคนต้องเลือกคนและคนก็ต้องเลือกพรรคดังนั้นนะครับผมจึงฝากให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี จงช่วยกันเลือกนะครับเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่เก่าแก่ที่สุดและเป็นสถาบันทางการเมืองสมัยก่อนนะครับผมจะเล่า ให้ฟังว่าสมัยก่อนนะครับผมก็ไม่ได้